สวัสดีทุกคนด้วยครับผมว่าวันนี้นะครับมันเป็นวันวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> สำหรับเราก็คือคอมเรานะครับมันมีปัญหานิดนึงแต่เราจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันมีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ ดูครับที่ขวาครับ เห็นไหมครับอะไรหายไปการ์ดจอครับ driver การ์ดจอครับมันหายจริงๆมันไม่รู้ว่ามันหายหรือว่ามันเป็นอะไรนะดูนะเนี่ยเห็นไหมครับมันขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าแบบมันมันหาไม่เจอหรือว่ามันอะไรไม่รู้อะเออนั่นแหละผมเลยเล่นเกมอะไรไม่ได้เลยครับยงพีเล่นอะไรไม่ได้เลยนะมันเป็นอย่างเงี้ยครับอ่าแล้วก็นะครับผมซื้อไอ้นี่มาด้วยเครื่องสำรองไฟนะครับนี่ ให้ดูนี่นะครับเครื่องนี้มันก็ไม่สำรองให้ผมนะครับมันไม่สำรองไฟเข้าเครื่องคือมันมันไม่เข้าเครื่องเนี้ยให้พอผมลองผมลองไปไฟเครื่องนู้นอะมันเข้าเครื่องนู้นแล้วมันก็สำรองไฟเครื่องนู้นแต่มันไม่สำรองไฟให้เครื่องนี้ไงเออคือซื้อมาจะมาใช้กับเครื่องนี้แต่มันไปสำรองให้เครื่องนู้นดีเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราจะยกไปให้ที่ร้านเขาทำก่อน เราทำเองไม่ได้ละ คือแบบนั่งทำมาทุกวิถีทางนะแต่ก็ทำไม่ได้ โอเคครับปิดเครื่องก่อนให้ช่างเขาดูนะครับมันเราไม่ถนัดเราทำไม่ เราไม่ใช่ช่าง <laughs> วันนี้มันเป็นวันเน่าๆของผมเลยนะแบบคอมมีปัญหาที่ว่าไม่ได้ stream เกมนี่ก็เพราะอย่างนี้แหละครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาใส่กล่องมันกลับไปเหมือนเดิมนะแล้วเดี๋ยวยกกล่องไปด้วยเลยเดี๋ยวมันกระแทกแล้วมันเป็นไรโอเค ใส่เสร็จเรียบร้อย หนักโคตรหนักเลยคอมเนี่ย ยังหนักจะยกไปไงวะเนี่ย โอเคครับตอนนี้เราก็ขนของขึ้นมาหมดละอย่าเรียกว่าเอาคอมไปซ่อมเลยนะเรียกว่าเอาไปให้ช่างเขาดูดีกว่าเออว่ามันเป็นไร <laughs> เรียกไปซ่อมแล้วมันดูยังไงไม่รู้ไม่ค่อยดี โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยแล้วกัน โอเคครับตอนนี้เรา มารอคอมซ่อม ไม่ใช่ซ่อมเอามาให้ช่างดู โอเค ตอนนี้เราก็นั่งรอยาวๆไปครับ โอเคครับตอนนี้ช่วงรอคอมเราก็มานั่งกินข้าวรอก่อน อันนี้ก็ทิ้งทิ้งคอมไว้ที่ร้านเขาแช่แวบมากินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยกลับไปเอา โอเคครับเมื่อกี้เราไปกลับบ้านมาก่อนพอมาเอาแล้ว
มาลองอะไรกันลูก
อืม
ลองตัวนั้นน่ะ
อืมเนี่ยตัวเนี้ยการ์ดจอมันหาไม่เจอไงตอนแรกมันหาตัวนี้ไม่เจอมันเลยเล่นเกมไม่ได้
อ้าวก็อยู่นั่นไง
ไม่ใช่มันไม่ถึงหาในคอมไม่ใช่หาตรงนี้ พอไปบอกพ่อว่าการ์ดจอหายเอ้ามันหายไปไหนไม่ได้อยู่ที่เครื่องเหรอ
เอง เด้เอง เองเองก็บอกก็อธิบายให้เข้าใจที่
อ่ะ ก็อธิบายแล้วมันหายไหมมันก็หาย
คือไอ้ที่หายก็คือหาย driver ตัวมันอยู
เออก็ driver หายไง
่
driver การ์ดจอหาย
ทีนี้พอเดี๋ยวตกใจว่าเฮ้ยหายได้ไงอะมันอยู่ในคอม
มันพูดกับพ่อกับแม่จะรู้เรื่องไม่ได้ไม่ได้เทรนมาก
ตอนนี้หา driver เจอแล้วนะ
เก้า
แม่
เจ็ดชื่ออะไรครับ
เข้าใจยังว่าการ์ดจอมันหายยังไง
เข้าใจแล้ว
ตัว driver ไม่ใช่ตัวการ์ดจอไม่ใช่ตัวนี้ที่หาย
นะ ก็เดี๋ยวถ้าไป
อ้าวกล้องเหมือนไทยอยู่นะ
อ๋อไม่จะไปรู้หูต้องถ่ายทุกระยะอย่างเงี้ยเข้าส้วมถ่ายไม่ได้
หันไหม เอามันอยู่ด้านหมูหันมานี่เออ
เข้าเลย
เคยใช้โทรศัพท์ไหมเนี่ยใช้ดีๆก็ไม่แม่ถ่ายให้มันดีๆที่ถ่ายรูปเป็นไหมเนี่ยนอกจากถ่ายรูปไม่เป็นวิดีโอก็ยังถ่ายไม่เป็นดีโอเคครับตอนนี้คอมเราเสร็จแล้ว
ไม่เคยเว้ย กำลังจะขึ้นรถกลับบ้านครับ
กำลังจะกลับบ้าน
น่ารำคาญมากเลยเสียเวลารอเหงื่อแตกแล้วพี่
ฮะ
แอร์ก็ไม่มีร้อนเข้ารถแล้วครับเข้ารถแล้วครับ กลัวมันเป็นเหนื่อย
แม่ สรุปแม่เข้าใจยังเนี่ยว่ามันการ์ดจอมันหายมันเป็น driver หายมันไม่ใช่การ์ดจอ้ที่เครื่องหายนะ
เข้าใจแล ว เข้าใจแล้ว
ตอนนี้ครับเราลง driver การ์ดจอเสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือ
เดินทางกลับ
คอมมันไม่ได้เป็นไรหรอกครับมันผมไปลงตัวโปรแกรมที่เป็นของอันเนี้ย
บ้านครับ
ยู พี เอส เครื่องสำรองไฟมันก็เลยตีกันมันก็เลยหายไปเลย
เออเครื่องสำรองไฟแค่ห้าร้อยวัตต์
ซื้ออะไรไม่ปรึกษาร้านต้องเราก็ปรึกษาร้านคอมสิ
ไม่ใช่ก็ ไปดูอ่ะไอ้ห้าร้อยวัตต์อ่ะหนูดูในเน็ตใช่ไหมมันก็
เท่าไหร่
ตอนแรกอ่ะมันก็พอ
เท่าไหร่
หนูเห็นหนูเห็นคนนะเสียบห้าร้อยวัตต์อ่ะแต่ใช้เสียบคอมสองเครื่องอ่ะมันพอไง
มันไม่เกี่ยวกับเครื่อง
หนูก็นึกว่า
เกี่ยวเครื่อง
หนูมันแรงอ่ะ
เครื่องนี้มันตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์
อ่า
เหรอ
เออ
มันก็ไม่พออยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ
เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับได้ที่มันห้าผลิตไฟขึ้นมาแค่ห้าร้อยวัตต์แล้วมันจะพอกันเลย
คิดง่ายๆเลย อ่าความหวานความจุของ
อ๋อ
ทุกอย่างมัน
ไม่รู้ว่าตอนเรียนไม่ได้ตั้งใจเรียนกับรางไฟฟ้าขนาดนั้น
ทุกอย่างมัน กำลังไฟฟ้ามันก็
อย่าเออ
แม่แม่จะมาเทศอะไรหนูมากมายฮะ ดูทำหน้า แม่
เสียเวลา
เชื่อไหมเอาหนูเอากล้องไปถ่ายมีแต่คนมอง
อย่า
มันคนมองหนูแปลกๆมันตื่นเต้นมากหรือว่าแค่กล้องได้เนี่ย
ก็มันว่ามึงบ้าไงง่ายๆเมื่อวานนะแม่บอกว่านกถ่ายโจ๊กแค่อย่างเดียวใช่ไหม ว่านกส่งไลน์ถ่ายอะไรรู้ไหมถ่ายท่ากินของตัวเอง หนึ่งถ่ายถ่ายกำลังกินสองถ่ายกินหมดสามถ่ายกินเหลืออีก
นี่บอกว่านกขาดอย่างหนึ่งถ่ายตอนล้างจาน
อะไร โอ้
ฮะ
ย
เดี๋ยวเราไปเจอกันเฮ้ยแม่ขอพูดกัน
วันพ่อ โอเค
เอาพูดแทรกทำไมเดี๋ยวไปดูคอมที่บ้านกันครับโอเค เย้ เป็นไงครับตอนนี้คอมเราเสร็จแล้วเป็นไงโหดีใจจังเลย นะครับการ์ดจอมาแล้วตอนแรกมันไม่มีมันไม่มานะครับก็มาทำเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตัว power ไอ้ ยู พี เอส อะครับมันมันยังใช้ไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าผมปัญญาอ่อนเองครับ คือคอมผมอะมันตอนแรกก็ไม่รู้ไง คือวัตต์ตัวเนี้ยมัน power supply เครื่องผมอะ เนี่ยมันเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ เราไปซื้อ ยู พี เอส อะที่มันเป็นห้าร้อยวัตต์ ก็ตอนแรกก็นึกว่ามันจะใช้กันได้ พอไม่รู้ยังไม่ผิดนะ แม่ต้องเอาเรื่องกันนะ ไม่ต้องด่าแบบว่าไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ด่าว่าโอ้ยโง่ไอ้ควายเออเป็นไง เพราะผมเป็นอยู่แล้วไง <laughs> ตอนแรกมันเปิดมันมันติดตอนแรกอะมันติด แล้วสักพักมันก็จะมันก็จะใช้ไม่ได้ เพราะว่าเหมือนไฟมันส่งไปให้เครื่องผมไม่พอ power supply ตัวผมมันใหญ่แล้วตอนนี้มันเลยใช้กันไม่พอ แต่ว่าไอ้เครื่องเก่าอันนู้นอ่ะ มันใช้ได้เพราะว่า power supply น่าจะเป็นตัวเล็กนะ มันน่าจะไม่ใหญ่มากไอ้ตัวนั้นอะคอมจริงๆอุปกรณ์คอมมันไม่ได้เสียหายหรือพังอะไรนะ มันแค่ อ่าการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ มันหายนะครับ ไม่คือไม่ได้หายจากเครื่องแบบที่แม่ผมเข้าใจนะถ้าอันนั้นหายแล้วก็โอ้โห งานงอกอันนั้นงานใหญ่ โอเค ก็คลิปนี้ก็ลงเล่นๆนะ วันเน่าๆของเจมเมอร์ <laughs> โอเคครับผมไปละ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ เอ้าเด้อแม่เด้อ
อะไรวะขับขับแล้วดับมาเองอย่างเงี้ยได้ไงเนี่ย
อ่ะไปเลย เออ รถ แป๊บหนึ่ง
เฮ้ยแล้วมาจอดตรงแดดด้วยตายแล้วเมื่อกี้ยังมีตึกบัง
แป๊บดิ
เฮ้ยหนูเข็นไป
อนุจะขับอะไรวะ รถดับไปไม่ได้แต่กูขับเฉยเลย
โอ้มันไกลนะเจ๊มันเลยหนองชุมพลไป
แม่ถ่ายแม่ เอ้ยถ่ายมันดีๆอัดอยู่
เออ
แล้วมันก็
เฮ้ยเจมเร็วๆนะลูกทำเป็น
แล้วมัน
แล้วหนูจะดับทำไมวะ
เล่น
แม่แม่กล้องอยู่นี่ แล้วรถมันดับเองแล้ว
อยู่อยู่เลนซ้ายเลยไม่ต้องไปเลนขวาแล้ว
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยมันดับเองแม่แม่จับกล้องให้มันดีแม่ถ่ายอะไรหารถ โอเค แม่มันจะดึงเกอรี่ไหมเนี่ย
เออไปเรื่อยๆไปเรื่อยเจมรถมันดับอย่างนี้ไม่ดีนะ รถมีปัญหาแล้วหลวงปู่ไปเตเรียให้เสร็จกลับบ้านเลยลูกไม่เอาแล้ว
เนี่ยเจอแล้วเจอรถเคอรี่แล้วแม่หันกล้องมาหันกล้องมาหารถเคอรี่
เจ
เอ้ยนึกว่าดับอีกรอบนึง
ม ไอ้นี่จะเอายังไงกูก็ไปไปดิรถกูยังไม่ค่อยดีอยู่
เออทำให้หนูอะขอร้อง ดูรถเราดิ
ตามเคอรี่ไปเร็วๆ
ไม่มีแรงขับแล้ว
ไอ้นี่เมาเปล่าเนี่ยฮะเมาเหรอเนี่ย
รถ อยู่ในบ้าน
มันเลยหนองชุมพลไปอะลูก ไปกลับตรงวัดกุดอะโห
เดี๋ยวให้แม่ให้มือกล้องมืออาชีพถ่าย
หนู จำได้ไหมที่ ไอ้มันอยู่ไหนวะเนี่ยกูงง แล้วตามเคอรี่ไปนั่นแหละ
เคอรี่รอกูก่อน เคอรี่รอกูก่อน
อ้าวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันไปส่งของ
อ้าวไอ้มันเลี้ยวอ่ะ มันไม่ต้องของ ไปแล้วกูแล้วกูจะตามใครวะเนี่ย
เดี๋ยวแม่บอกให้
แป๊บนึงเคอรี่อยู่ไหนวะ
อยู่ฝั่งโน้น
แป๊บนึง แล้วทำไมแล้วรถไม่ติด
เฮ้ยพี่เจ๋งมันไม่ชัดเลยวะ
เอานี่ไงเคอรี่
ส่งของ
สำนักงานมึงอยู่ไหนเนี่ย
พี่เจ๋งมันกล้องไม่ค่อยชัดเลยวะ
เดี๋ยวกดให้มันโฟกัสดิ
ชัดละ ถ่ายมาไม่ชัดตั้งนาน
โอ้โหก็แม่
อ้าว
แม่ไปโดนเลยดิ
น่ะปั๊มนั้นน่ะ
ไหนเคอรี่อยู่ไหน
นั่นแหละ เฮ้ย ใช่เหรอ
มันปั๊มไม่นี่ไม่ใช่เลยดาวดาวไม่ใช่เหรอ
เออมันตรงมันนั้นเลยเลยสะพานเนี้ยไปอ่ะ
มันปั๊มดาวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ปั๊มดาวปั๊มคาเทคเออดาวใช่
เออขาดเด็กขาดเด็กมันก็ตาดาว
ไอ้มอไซค์เนี่ยมันก็คงนึกว่าเรากวนมันนะนะ
ก็มันไม่ยอมไป
มันไม่ยอมไปเราไม่ได้กลัวเรารถเรามันเรามันดาว
รถกูก็จะดับ แล้วแล้วแต่แม่ถ่ายคลิปไปด้วยมันหันมาไม่เห็นแม่ มันยังงงเลยมันถ่ายคลิปกูทำไมปั๊มไหนวะเนี่ยเคอรี่
เนี่ยเครื่องมันยังไงยังไงอยู่นะรถเรา
แต่มันดับอัตโนมัติกลางถนนใหญ่เลย โอ้มาบอกพ่อไปติดมาที่ไหนเนี่ย นั่งไหนนั่งไงแม่แม่ปั๊มดาวนู่น
เออนั่นแหละนั่นแหละเออนั่นแหละ ไปกลับข้างหน้ามันมีลอดใต้สะพาน
เจ๊ เนี่ยแต่กูจะดับตรงนี้แหละตรงเบรกเบรกเนี่ยแหละ
เอออันนี้ก็ไม่ไปอีก
อ่ะอ่ะ
อ่ะพี่ก็ไปสิคะ
ก็ดับตามหลัง
นั่นนั่นนั่นเคอรี่
ไปดับใต้สะพานนี่บังทางเขาเลย
โห ดับใต้สะพานนี่ยุ่งเลยนะเพราะทางขึ้นลำบากมากเลย
ใครเข็นมัน
เข็นด้วย เจ๊เข็นกล้ามขึ้นเลยปะ เออเนี่ยอ๋อมันมีลอดใต้สะพานในนี้โอ้โหชันด้วย
ไอ้นี่ไง ใช่ดิ
สะพานมอนุภาพอะ
มันจะขึ้นไหมรถเหรอ
โอ้โหแล้วดูทาง ดูทาง โอ้โหรถดับไปเนี่ย
นี่ดับแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เจ๊ เค ไอ เอ
คืออะไรอะเกียร์
อะไรวะ
เนี่ยรถ
เกียร์
รถไม่ใช่
ยี่ห้อเกียร์ยี่ห้อเกียร์
อ๋อเหรอ อะไรวะเกียร์เหรอ
เอ้ยโอ้โห เฮ้ยหนูหนูเอาไง
เอเอเอาละครับ
หนูไม่บีบแต่เฮ้ยหนู
โอ้โหดูล้อดิ เฮ้ย ลงมาครับ
เฮ้ยดับดับว่าดับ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 
แม่ลงมาครับ ลงมาเลยครับนะ นะลงมาเลยครับเดี๋ยวว่ามันจะดับระดับนี่ไหลลงเลย
เออไหล ขึ้นขึ้น เร็วๆเจ๊
โอ้โหดูดังนั่งคัน
โอ้โห
รถเลย
จะหลุดไหมเนี่ย
รถเลย
ถ้าไม่ถึงมันก็เดินไปแล้วกัน
แต่เดินไปตรงกล่องก่อนแล้วก็เดินกลับบ้านไปเลย
เดินกลับบ้าน
ไม่ต้องเอารถแล้ว ไม่เข้าใจอะไรผิดหรือมัน
แม่คิดว่าไปส่งที่แอดไว้นู้นแล้วให้มันไป
เจมดับแล้วมันจะ มาได้ไม่ก็คือหนูคุยไว้อะสองที่คือมันจะให้มีส่งสองกรณีว่าให้ส่งคืนไปที่ Shopee หรือว่าส่งไปที่แอดไว้โดยตรงเลย
อ๋อโอเคโอเค
เพราะว่าถ้าเราส่งไปที่ Shopee อะ Shopee มันก็ต้องไปส่งให้แอดไว้อีกเข้าใจไหม
ไม่ไม่ผิดนะไม่ผิดนะ
เออไม่ผิด
เฮ้ยรถไหลเจมเจมจะชนไอ้นั่น
เฮ้ย ทำไมมันไหนวะดึงไปเลยดิ มา มาโอเคครับเดี๋ยววันนี้เรามาคืนสินค้า มันจะยุ่งยากอะไรป่านนี้วะ รถก็ดับ กรุณาถอดรองเท้านี่ครับ
แม่เข้าใจว่าไปส่งที่คนอื่น
ไม่ใช่
แม่ไว้ส่งให้
เออแม่มาตบหัวหนูที เนี่ยเราไม่เคย
ระวังเกตระวังของแตกด้วยนะ บอกเขาว่า ตอนที่มันมามันใส่ห่ออะไรมา แล้วกล่องนั้นอยู่ไหนอะแล้วไม่เอากล่องเดิมมา
มาใส่กล่องกล่องไม่ นั่นไงอ้าวก็แม่บอกว่าที่นี่มีกล่องแม่
สัมภาษณ์เยอะแม่ที่เอากล่องเก่ามา
เอากล่องเก่าของแกนี่ไปเลย
น้องส่งตัวนี้ค่ะ ต้องใช้กล่องซับกันแตกกันพังด้วยอ่ะ
เดี๋ยวดูไซส์กล่องเลยค่ะ เดี๋ยวเลือกตัวอย่างกล่องได้เลย
ลองไหนดีวะ
ยี่สิบ
อันนี้เหรอ
หนูเห็นไหม
ไม่มันนึกว่าค่ากล่องละยี่สิบบาท
ก็ค่ากล่องยี่สิบไงคะเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อนี่สิบห้า
โอ้ yes โอ้
อ๋อนี่
ไม่เคยมาเคอรี่ก็เงี้ย
เฮ้ยอันนี้ก็พอ
อุ้ยไม่ได้ลูก
อ่ะได้ไหมนอนลองนอนเออ
ไม่ได้
ไซส์อะไรคะ
ได้ไหมได้ไหมคะ
อ๋อ
อันนี้ได้ไหมคะ
ยี่สิบครับ ว่าอันนี้มันเป็นตัวอย่าง
อันนี้เป็นตัวอย่างกล่องเฉยๆนะ
เอาเป็นไหมเอาเป็นไหม
โอเค
ไม่เป็น
ก็ไม่เป็น
ไปครับไปนั่งปิดไอ้นี่ก่อน
อ๋อตัวปลอม
นั่นเดี๋ยวนี้กันกระแทก มันจะล้มมาดีลูก นอนนอน
ตอนนี้เราก็ส่งของกลับไปที่เคอรี่แล้วนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ